วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางแห่งนี้นะครับนอกจากทางทีวีแล้วทุกช่องทางออนไลน์ของเราท่านติดตามรายการนี้ได้ทั้งสดและย้อนหลังนะครับวันนี้คนคุยข่าวช่วงแรกครับคุยข่าวดีครับเล่าให้ฟังกันถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันละกันเพราะว่าใกล้เข้าสู่ช่วงของอีกหนึ่งวันหยุดยาวนะครับถ้าพ้นพ้นวันนี้ไปแล้วเนี่ย ในในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่ายาวนะเสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์เนี่ยก็ต้องสามวันแล้วบางคนไปเที่ยวมาแล้วส่วนบางคนที่ยังวางแผนอยู่แล้วก็อาจจะอาจจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าวางแผนที่จะไปเที่ยวไม่ว่าจะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพหรือว่าตั้งใจจะไปเที่ยวไกลหน่อยไปต่างจังหวัดไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่แต่ทีนี้รัฐบาลนี้เนี่ยเน้นย้ำอยากจะให้อย่างนี้ท่านผู้ชมกระจายรายได้ไงปีหนึ่งรายได้ที่เกิดจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยไม่น้อยนะฮะก็อยากจะให้กระจายเข้าไปสู่เมืองรองเข้าไปสู่ท้องถิ่นบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เป็นแคมเปญที่ทางททท.ครับก็มีการจัดก็คือสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองลองดูรายละเอียดนะครับสำหรับโครงการสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองเนี่ยง่ายๆก็คือการรวบรวมเอาเอาโปรโมชั่นพิเศษนะครับกับทางเอกชนเจ้าต่างๆหน่วยงานภาครัฐด้วยก็ตามทีเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรองถ้าทั้งประเทศเจ็ดสิบหกจังหวัดบวกกรุงเทพเนี่ย เมืองรองนี่มีต้องห้าสิบห้า <laughs> เยอะกว่าเมืองหลักของการท่องเที่ยวมีไม่มากหรอกครับเพราะฉะนั้นห้าสิบห้าจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยรวบรวมมามีโปรโมชั่นพิเศษเอามาจัดให้แล้วสิทธิพิเศษเนี่ยจากหน่วยงานพันธมิตรต่างๆอย่างที่บอกนะครับทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือการลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรองทั้งห้าสิบห้าจังหวัดอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายนะครับคาดการณ์กันว่าจะสามารถเพิ่มปริมาณการท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปในเมืองรองมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านคนครั้งนี่พอหน่วยแบบนี้เดี๋ยวบางคนงงผมก็เคยงงเหมือนกันเคยได้คุยกับทางหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องคือททท.นี่แหละว่ามันคืออะไร คนครั้งเนี่ยคำว่าคนครั้งนี่หมายถึงว่าอย่างนี้ฮะถ้าสมมุติว่าผมไปเที่ยวเมืองรองสักจังหวัดหนึ่งแล้วเดินทางกลับมาเลยเนี่ยโดยไม่ค้างคืนเขาไม่นับนะครับเป็นศูนย์เลยเสมือนว่าท่านไม่ได้ไปเลยคนค้างนี่หมายถึงว่าค้างคืนสักคืนหนึ่งนะถึงจะนับนะเพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวเมืองรองก็ค้างสักคืนหนึ่งนะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นโดยในชุมชนในในพื้นที่ทีนี้พูดถึงรายได้ดูทางนู้นสิฮะ รายได้ที่จะกระจายสู่ท้องถิ่นคาดการณ์กันว่าจากโครงการนี้เนี่ย ไม่น้อยกว่า สาม สามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาทที่จะลงไปสู่พื้นที่ทุกพื้นที่กระจายกันไปเนี่ยห้าสิบห้าจังหวัดเมืองรองนะครับที่ต้องดูตัวอย่างสิครับของสิทธิพิเศษที่ว่าเอาเอาเฉพาะที่ คนรู้จักและคุ้นเคยนะมากๆมาให้ดู Agoda ครับมอบส่วนลด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามร้อยบาทตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมายาวไปถึงเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับท่านที่จองโรงแรมที่พักในพื้นที่ของห้าสิบห้าจังหวัดเมืองรองหรือ ใครจะเดินทางครับกับไทยแอร์เอเชียมีส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินบินในประเทศไปเมืองรองเนี่ยให้ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีหกเจ็ดนี้นะครับนี่เห็นไหมโอ้โหน่าสนใจมากแล้วก็อันนี้ครับอมรินทร์ทีวีร่วมกับ Big C ร่วมกับ Traveloka แลก Big Point ครับเวลาท่านไปซื้อสินค้ากับ Big C เนี่ยเขาให้สะสมแต้มใช่ไหมฮะเอามาแลกได้เป็นส่วนลดนะเวลาไปไปเข้าโรงแรมที่พักหรือว่าไปร้านอาหารนี่ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมปีที่แล้วยาวมาจนถึง ปลายเดือนเมษายนปีนี้นะครับครอบคลุมช่วงไฮซีซั่นยาวมาจนถึงช่วงหลังสงกรานต์เลยนี่เป็นตัวอย่างนะครับของสิทธิพิเศษที่จัดไว้ให้ในนี่ฮะสุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองเพราะฉะนั้นตัดสินใจไปเที่ยวครั้งใดอย่าลืมครับสนับสนุนเมืองรองของเรารอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาติดตามกันต่อครับ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจน ด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่าย ได้ประโยชน์ ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับหลายๆคนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาวแล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาดูทีวีเปิด เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลาง ดูออนไลน์เปิด พี อาร์ ดี
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้คุยข่าวใหญ่จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปติดตามการกล่าวปาฐกถาพิเศษของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ไปกล่าวบนเวทีของ ที เอ็น เอ็น ครับเขาจัดงาน ที เอ็น เอ็น Dinner Talk Thailand Level Up Upgrade ประเทศไทยโดยมีทางด้านของคุณสุภชัยเจรวนนท์ครับประธานผู้บริหารเครือ ซี พี แล้วก็ผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ให้การต้อนรับท่านนายกหัวข้อที่ท่านได้ไปพูดก็คือนี่แหละฮะ Thailand Level Up Upgrade ประเทศไทยเราจะย้อนกลับไปติดตามบางช่วงนะครับให้ดูยาวๆในช่วงนี้เลยนะฮะ
กราบสวัสดีท่านผู้บริหาร ที เอ็น เอ็น ที่เคารพ ท่านผู้บริหารจาก บริษัทเครือ ซี พี แขกผู้มีเกียรติท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีทุกท่านครับ อัปเกรดประเทศไทยนะครับก็ เป็น หัวข้อที่ จริงๆแล้วเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะอัปเกรดจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นที่รู้กันอยู่ว่า รูปร่างของ shape ของ social structure ของประเทศไทยเนี่ย มันเป็นรูปพีระมิด ฐานล่างก็คือคนที่มีรายได้น้อย ผู้ที่อยู่ชายขอบของสังคมนะครับ ถ้าจะอัปเกรดประเทศไทยได้เนี่ยถ้าเกิดฐานรากไม่แข็งแกร่งเนี่ย ผมเชื่อว่าเราไม่สามารถอัปเกรดประเทศไทยได้ ในทางกลับกันถ้าเกิดฐานรากของประเทศแข็งแกร่ง ก็จะสามารถดัน ข้างบนให้สูงขึ้นไปได้ ให้มีรายได้มากยิ่งขึ้นอีกนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น ก็คงเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่จะต้องพูดถึงเรื่องของฐานรากก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดฐานรากไม่ดีการพัฒนา ฐานราก เป็นไปไม่ได้รัฐบาลก็คงทำงานลำบากนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเพราะว่าฐานรากเป็นฐานเสียงของรัฐบาลนี่เพราะหนึ่งเสียงหนึ่งคนก็ก็จริงนะครับไม่ก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับแต่ว่า อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าฐานรากเนี่ยมีจำนวนประชากรอยู่เยอะมาก นะครับเศรษฐกิจจะไปได้ฐานรากก็ต้องแข็งแกร่งนะครับเศรษฐกิจจะไปได้บ้านเมืองจะอยู่ในความสงบได้ประชาประชาชนส่วนมาก ต้องมีความสุขต้องได้รับการดูแล อย่างทั่วถึงนะครับ ผมว่า ตั้งแต่ประมาณสี่เดือนที่เราเข้ามาทำหน้าที่เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นที่ประจักษ์ดีอยู่แล้วก็คงไม่ขอพูดทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำไปแล้ว อย่างที่แน่ๆที่เราทำไปก็คือมีเรื่องของเกษตรกรซึ่งเรามีอยู่หลายหลายสิบล้านคน นะครับในช่วง สิบปีที่ผ่านมาพักหนี้เกษตรกรไปสิบสาม สิบสามหน พักหนี้พักแล้วพักอีกนะครับพักทั้งหนี้พักทั้งต้นพักทั้งดอกแล้วก็ต้องกลับมาพักอีก เมื่อเดือนพฤศจิการัฐมนตรีช่วยคลังท่านจุลพันธ์ก็มีการพักหนี้ไปเหมือนกันนะครับก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่ามีเข้ามีคนเข้าโครงการกี่คนนะครับก็ได้ประโยชน์ไปเยอะมากแต่สำคัญมากกว่านั้นผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้เนี่ย ก็ถามต่อว่า พักแล้วพักอีก หนที่ หนที่สิบสี่จะมีภายในเวลาสิบเอ็ดปีเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า อันนี้เป็นเป็นปัญหาหรือเป็นคำถามที่พวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทุกคนเนี่ย มีความกังวลอยู่นะครับเพราะว่าเราเองเราก็ เป็นคนที่ถือว่าอยู่ฐานบนของพีระมิดตัวนี้เป็นคนที่ พูดตรงไปตรงมาก็เป็นคน support เรื่องของเอ่อเงินทุนที่ต้องมีการใช้ พักหนี้เหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะนั้นเนี่ย เรื่องของการพักหนี้เนี่ยเป็นแค่จุดแรกในการที่จะคืนขวัญและกำลังใจคืนศักดิ์ศรี ให้พี่น้องไม่ต้องมาพะวงเกี่ยวเรื่องต้องมีการใช้หนี้ นะครับทำให้เขาสามารถไป ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะปลูกเรื่องของการทำมาหาชีพโดยไม่ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยนะครับ แน่นอนดอกเบี้ยก็พูดถึงดอกเบี้ยก็น่า ก็อดพูดไม่ได้นะครับว่าเป็นเรื่องที่ มันก็ยังสูงอยู่นะครับผมว่านะครับก็ ผมว่าหลายท่านที่นี่ก็คงเห็นด้วยเหมือนกันนะครับขนาดเรามี กินมีใช้ดีๆอยู่เนี่ยเรายังจ่ายดอกเบี้ยแพงขนาดนี้เราก็ยัง เดือดเนื้อร้อนใจแล้วคนที่อยู่ในฐานรากล่ะครับ ทำเท่าไหร่ทำไม่พอกินทำเท่าไหร่ทำไม่พอใช้ นะครับผมว่าเป็น step แรกในการที่เราจะ สร้างฐานรากให้แข็งแกร่งก็คือพักรายจ่ายส่วนหนึ่ง นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของเรื่องของค่าไฟไม่เป็นเรื่องของค่าน้ำมันนะครับเหล่านี้เราให้เขามีความสบายใจในการที่สบายใจขึ้นแล้วกัน นะครับในการที่จะไปประกอบอาชีพ แล้วก็เป็นหน้าที่รัฐบาล ในการที่จะต้องเปิดตลาดใหม่ๆให้กับสินค้าเกษตร เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องให้องค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำไม่ท่วมไม่แล้งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ต้องให้ความสำคัญแล้วเราก็หวังว่า แล้วเราก็หวังว่าเรื่องเหล่านี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราไม่ต้องกลับมา พักหนี้พักแล้วพักอีกพักต่อไปนะครับแล้วก็กินภาษีเราไปอีกเรื่อยๆนะครับตรงนี้รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญครับ ที่เราไปหาเสียงมาบอกว่ารายได้ต้องขึ้นมาประมาณ สามเท่าภายในสี่ปีนี้เราก็ยังยืนยัน ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้วก็อาจจะขอขยายความนิดนึงเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งนี่เป็นต้น นะครับผมพูดไปในหลายหลายๆเวทีแล้ว ท่านปลัดคมนาคมนั่งที่นี้นั่งอยู่ที่นี่ก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจถ้าเกิดผมพูดแต่ว่าก็ต้องพูดนะครับว่าเรามีการลงทุนเรื่องรถไฟความเร็วสูงเรื่อง infrastructure development เยอะมาก นะครับเราลงทุนไป เรามีการซื้อสินค้าซื้องานระบบจากต่างประเทศเยอะ เงินที่เราลงทุนไปก็ไปสร้าง จี ดี พี ให้กับประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีประเทศเยอรมันหลายๆประเทศนะครับแล้วเราเองเราได้แต่ค่าแรงนะ จี ดี พี ประเทศไทยก็ไม่โตแต่ว่า อันนั้นพักไปก่อนยังไงเราก็ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน แต่ว่าถ้าเกิดเราลองหันมาดูว่าถ้าเราลงทุนในเรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้ง ถ้าลองคิดดูสิครับทุกๆปี เดี๋ยวก็แล้งเนี่ยอีก สามสี่ เดือนเดี๋ยวก็แล้งพอเดือนตุลาพฤศจิกาก็ท่วม ถ้าเกิดเราไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยผลผลิตทางเกษตรเราเนี่ยจะขึ้นมามากขนาดไหนอย่างไร นะครับเราลงทุนไปร้อยหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในประเทศเพราะนั้นเรื่องลงทุนทางด้านการเกษตรเนี่ยผมถือว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เรื่อง เรื่องของการเกษตรแม่นยำเรื่องของการดูแลพืชผลในแต่ละอย่างยกตัวอย่างเช่น ถั่วเหลืองเนี่ยนะครับทางนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางถั่วเหลืองอยู่เยอะนะครับหลายๆท่านในที่นี้ก็เข้าใจถึงความต้องการของถั่วเหลือง ในเมืองไทยอยู่เยอะ นะครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับปลูกได้ไม่กี่หมื่นตันต้องความต้องการเป็นล้านๆตันต่อปี ถั่วเหลืองในประเทศไทยเนี่ยท่านทราบไหมว่าก่อนที่เราจะมีการแก้ไขปัญหาไปเนี่ยว่า ถั่วเหลืองในประเทศไทยเนี่ยที่เราปลูกอยู่เนี่ยไม่ใช่ จี เอ็ม โอ ไม่ใช่ จี เอ็ม โอ หมายความว่าอะไรหมายความว่าผลิตผลเนี่ยจะไม่สูงเพราะว่าความสามารถในการต่อสู้กับ แมลงวัชพืชต่างๆก็จะต่ำ ผลผลิตต่อไร่ก็จะต่ำ เราปลูกเองเราไม่อนุญาตให้เอาเมล็ดพันธุ์ที่เป็น จี เอ็ม โอ เข้ามา แต่ท่านทราบไหมครับว่าถั่วเหลืองที่ท่านกินที่เอาเอาเข้ามาปีนึงเป็นล้านตันเนี่ยเป็นถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ ทั้งนั้น แค่นี้ครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ถามว่าต้องใช้งบประมาณไหมไม่ต้องใช้งบประมาณครับ ใส่เงินส่วนหนึ่งนะครับแต่รัฐบาลนี้ยืนยันว่าเราใส่ใจ นะครับ ในการประชุมครม.เมื่อเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วผมจำไม่ได้แน่เรามีการยกเลิกนะครับเรื่องของ จี เอ็ม โอ นี้สามารถให้เอา จี เอ็ม โอ มาปลูกในประเทศไทยได้ นะครับ ก็ต้องดูรายละเอียดต่อไปอีกว่าปลูกแล้ว เราเก็บเกี่ยวยังไง ได้พันธุ์ที่ดีมาแล้วออกมาแล้ว ระบบการ เก็บเกี่ยวของเราเนี่ย เหมาะสมหรือเปล่าเพราะถั่วเหลืองเนี่ย ต้นทุนอีกอันนึงที่แพงมากก็คือต้นทุนของการเก็บเกี่ยว ถ้าเกิดใช้แรงงานบุคคลเนี่ยจะทำให้กำไรของเกษตรกรเหลือน้อยมาก ผมเดินทางไปญี่ปุ่นมากับทาง คณะทำงานเนี่ยท่านประธานสุภชัยก็ไปด้วย นะครับผมไปเจอคูโบต้ามาแล้วก็มีการพูดคุยว่าเราจะมีการพัฒนา รถไถที่มี ระบบเก็บเกี่ยวที่เอื้อโดยตรงกับการเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองซึ่งจะทำให้เกษตรกรไทยมีรายได้ที่ดีขึ้น เป็นต้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆที่เราไม่ใช่แค่ใส่ใส่เงินอย่างเดียวเรามีความใส่ใจด้วย นะครับ ตรงนี้เนี่ยถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชที่มีความต้องการอย่างทั่วโลก ผมไปซาอุดีอาระเบียมาก็ทุกคนก็มีความต้องการหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็น New Generation Food ที่เป็นอาหารที่ฮาลาลหรือว่าเป็นอาหารที่มาทดแทนเรื่องของโปรตีนจากเนื้อสัตว์ คือในระยะยาวมองไปข้างหน้าอีกสิบปียี่สิบปีนี่ถั่วเหลืองนี่คือพืชที่มีความต้องการอย่างสูง นะเพราะฉะนั้นเราเดินมาทางนี้เราเดินมาไม่ผิด อีกอย่างหนึ่งที่เราจะ พูดถึงแต่ว่าก็มีความ ซับซ้อน เวลาท่านปลูกถั่วเหลืองเนี่ยถ้าเกิดใครเรียนหนังสือตอนเด็กๆเนี่ย รากของถั่วเหลืองจะมีตัว N อยู่ N นี่คืออะไรไนโตรเจนไนโตรเจนเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง ถ้าเราปลูกถั่วเหลืองสลับกับข้าวการความต้องการของ ไนโตรเจนในปุ๋ยที่ต้องใส่ในข้าวสลับกันไปสลับกันมานี่ก็จะน้อยลงน้อยลงก็ ค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยก็จะน้อยลงไปด้วย นะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องลงไปให้กับความรู้กับทางด้านเกษตรกรนะครับมีอีกหลายๆวงที่ผมพูดไปอย่างเช่นยางเนี่ย ยางพาราเนี่ย ก็ต้องขอคุยนิดนึงแล้วกันว่า ยางพาราขึ้นมาสิบสี่วันซ้อนแล้วนะครับเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วนะครับเกือบจะสูงสุดในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องของการใส่ใจครับเป็นเรื่องของของการใส่ใจของคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ในรัฐบาลนี้ เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปฟังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีการพบปะกันทุกๆวันอังคาร เขาบอกบอกว่าท่านนายก ถ้าเกิดท่านสามารถกันยาง ที่หลุดเข้ามาจากพม่าได้ ราคายางเราขึ้นแน่นอนห้าบาท วันรุ่งขึ้นผมก็โทรขอความร่วมมือจากศุลกากร และที่สำคัญมากกว่านั้นคือกองทัพ ที่คุมชายแดนอยู่ทางพม่า โดยเฉพาะยิ่งด่านที่เมืองกาญ บอกว่าเนี่ยมีเล็ดลอดมาเยอะมาก วันรุ่งวันรุ่งขึ้นเขาจัดการเลยครับ จากนั้นมาเป็นต้นมาเนี่ยปริมาณยางที่ถูก ลักลอบนำเข้ามาก็ลดลงอย่าง มีนัยยะ นะครับ ประกอบกับ ผลผลิตของยางของเราก็สูงขึ้นด้วย เพราะว่า มี ยี่สิบห้า ล้านไร่เนี่ยมียางประมาณ ห้า ล้านไร่ ซึ่งเป็นยางตายนึ่ง ซึ่งผมเคยพูดในหลายวงมาแล้วว่ายางตายนึ่งนี่หมายความว่ายางที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่ากรีดไปยางไม่ออกเลย ยางไม่ออกเลย เพราะอะไร เพราะสภาพดิน สภาพดินเป็นกรด แต่ก็ไม่มีใครไปบอกเขา ไม่มีใครไปสอนเขาว่า เราต้องปรับสภาพดินให้เป็นด่าง ถ้าเราไปสอนเขาไปทำเขาแป๊บเดียวครับ ภายในเวลาไปถึงปีเนี่ย ยางเหล่านั้นก็จะกลับมาผลิต ดอกออกผลได้อีก ประกอบกระทั่งเอาผลิตภัณฑ์จากยางมาแปรรูป ทำเป็นเขิบกั้นถนนอีกอะไรอีกหลายๆอย่าง เป็นความใส่ใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าใส่งบประมาณเยอะไหม ไม่นะครับ แต่เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความใส่ใจ ไม่ใช่ใส่เงินอย่างเดียว เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกร ทำให้เขามีรายได้ที่ดี ที่สูงขึ้น นะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้อย่างที่ผมเรียนครับ ให้ความใส่ใจ เปิดตลาดใหม่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ เอฟ ที เอ ไม่ต้องพูดถึง นะครับกำลังเดินหน้าเจรจาอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็จะไปเดินทางไปศรีลังกาไปเซ็น เอฟ ที เอ นะครับเปิดตลาดใหม่ๆขายสินค้าให้กับประเทศไทยโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะโต๊ะกระทรวงพาณิชย์เองก็ทราบอยู่แล้ว ว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องของ เอฟ ที เอ ซึ่งในอดีตจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีไม่ได้มีการทำได้ดีเท่าปัจจุบันนี้นะครับเราก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องของ เอฟ ที เอ เพราะว่าเป็นการขยายตลาดด้วยให้กับสินค้าไทยทั้งหมดนะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา take care ของคนที่อยู่ฐานรากของของพีระมิดทั้งหมด เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่แต่ว่าท่านรัฐมนตรี แรงงานท่านอยู่ที่นี่ท่านเองท่านก็หนักใจพอๆกับผมคือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับ สามร้อยขึ้นเป็นสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทสามร้อยสี่สิบบาทภายในเวลาสิบปีที่ผ่านมาขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมพูดอยู่หลายวงแล้วอีกเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องพูดให้ทราบเข้าใจว่าถ้าเกิดท่านลองคิดดูท่านนั่งอยู่ที่นี้เนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเงินเดือนท่านขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ท่านพอใจไหม ท่านไม่ต้องตอบผมนะ ว่าท่านพอใจไหม นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบปี รับไม่ได้ครับยังไงก็รับไม่ได้ ท่านรัฐมนตรีเองท่านก็ทราบท่านก็พยายามจะหาทางแก้ไขอยู่ นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจและต้องให้ความสำคัญ กับชีวิตของคนที่อยู่ ฐานของพีระมิดซึ่งจะเป็นเสริมความแข็งแกร่งให้กับสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะเศรษฐกิจหรือความมั่นคงก็ตามที นะครับเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ส่วนแรงงานเนี่ยก็มีหลายๆมิติ ผมพูดแรงงานขั้นต่ำไปแล้ว แต่ว่าแรงงานชั้นชนชั้นกลางหรือแรงงานชั้นสูง โดยภาคอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เราเคยทำเรื่องสิ่งทอสมัยก่อน ปัจจุบันนี้เราก็ทำ High End Electronic เราทำเรื่อง อี วี Car เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมีโรงงาน รถไฟฟ้าจีนมาตั้งอยู่ที่นี่สิบกว่าโรงเนี่ย วิศวกรก็มีความขาดแคลนเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการส่งเสริมทางด้านทักษะ Reskill ก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่เวลาเราไปเจรจาการลงทุนเนี่ย ผมก็มีการพูดคุยกับทาง บี โอ ไอ ตลอดเวลาว่าเวลาเราไปเจรจาเนี่ยไม่ใช่สิทธิประโยชน์ทางภาษีอย่างเดียว การที่บริษัทต่างๆที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ต้องให้ความสำคัญกับการมาเทรน คนไทยด้วย ถ้าเขาลงทุนตรงด้านนี้ก็จะมีสิทธิพิเศษทางด้านภาษีขึ้นมา เพื่อทำให้คนของเราเนี่ย มีความสามารถในการที่จะ รองรับ อุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ เรื่องของการ ลงพื้นที่ ของรัฐบาลนี้ ผมไม่ได้ไปแค่ดาวอส สวิตเซอร์แลนด์หรือไปแค่โตเกียว ญี่ปุ่นนะครับ ลงพื้นที่ตลอด ประชุมครม.สัญจรนัดแรกก็ไปหนองบัวลำพูนะครับไปหลายๆจังหวัด ปัญหาสองปัญหาสองอันใหญ่ๆ ถ้าไม่นับเรื่อง เกษตรกรรมแล้วเนี่ยก็คือปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งถือว่าเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษยชนทุกคนที่พึงได้รับคืออากาศสะอาด อย่างวันนี้เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สูง นะครับแต่ถ้าไปดู heat heat map จริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างจะเยอะ นะครับเราเองเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่เผาป่า หรือพยายามแปลงสภาพวัชพืชที่หลงเหลือจากการเพาะปลูกมาเป็นสินค้าที่สามารถสร้างรายได้ให้ นะครับเราให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากเรื่ององค์ความรู้ก็มีความสำคัญ พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆแล้วเป็นเรื่องของ economics นะครับเพราะว่า ไม่ขีดก้อนเดียวเนี่ยทำนาหรือทำข้าวโพดเสร็จแล้วเนี่ยจุดเผาจบ แล้วก็ไปช่วยกันยกระดับฐานรากของปริมิตร ให้สูงขึ้นนะครับวันนี้ก็จริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องที่อยากจะพูดแต่ว่าผมเชื่อว่าเวลาสมควรแล้วก็ไม่อยากจะทำให้ท่านเบื่อนะครับ ก็ขอขอบคุณในโอกาส ที่ให้มาพูดในวันนี้ นะครับแล้วก็ ขอบพระคุณครับแล้วก็ขอให้ ที เอ็น เอ็น อยู่คู่กับเราไปอีกนานขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นอย่างสูงนะคะขอ นะคะเรื่องของพี่น้องภาคแรงงานที่ต้องช่วยกันพัฒนาทักษะนะคะส่งเสริมศักยภาพของแรงงานไทยแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะคะทั้งปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆที่ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศของเราผ่านเวที
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
โอกาสก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมืออาชีพมาถึงแล้ว กับโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ หรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เปิดโอกาสให้น้องๆได้เรียนฟรี พักฟรี กินฟรี มีเงินสนับสนุนให้ครอบครัว มีงานทำ มีรายได้อย่างมั่นคง หลังเรียนจบหลักสูตร สนใจสอบถามรายละเอียดโครงการได้ที่ ครูแนะแนวประจำโรงเรียน สถาบัน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัด ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
เกาะติดหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติประเทศไทยกับเส้นทางสู่เก้าอี้สวชุดใหม่ ติดตามช่วงจับตาสวชุดใหม่ หกเจ็ด ในรายการคนคุยข่าวกับอรรถเศรษฐ์โรจน์รัตนโอภาสทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางและทางออนไลน์ที่ พี อาร์ ดี
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้คุยข่าวโซเชียลนะครับมีเรื่องมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันนะครับเป็นข้อมูลที่ทาง ที เอ็น เอ็น ออนไลน์เนี่ยมีการรวบรวมมาจากทั้งทางด้านของโรงพยาบาลพญาไทแล้วก็ทางสสสด้วยนี่ฮะพาดหัวอย่างนี้เลยนะเออสายดื่มต้องระวังนี่อย่างนี้นะคือเขาก็รวบรวมมาแล้วบอกว่าคือที่ต้องระวังเนี่ยเพราะว่าแน่นอนแหละครับพูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยท่านก็ทราบว่ามันมีผลกับสุขภาพเกิดโรคภัยอะไรต่างๆนานาเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีข้อมูลที่เก็บกันมานะครับบอกว่าถ้าหากว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเต้านมด้วยส่วนจะเกิดจากอะไรลองดูถัดไปนะฮะเอ่อปัจจัยที่หนึ่งที่สำคัญเนี่ยอย่างนี้เขาบอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปรบกวนฮอร์โมนเอสโตรเจนฟังก็ไม่เข้าใจแล้วฮะอ้าวผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> คืออะไรเพราะนั้นอ่านกันต่อจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าคือแอลกอฮอล์เนี่ยมีฤทธิ์กระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนมากขึ้น แล้วพอฮอร์โมนชนิดนี้มากขึ้นเนี่ยมันจะไปส่งผลต่อเซลล์เต้านมแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมขึ้นมานะนี่ปัจจัยแรกถัดมาอีกครับแอลกอฮอล์ทำลาย ดี เอ็น เอ ฮะโหขนาดนั้นเลยนะครับเขาบอกว่าการเผาผลาญแอลกอฮอล์ในร่างกายจะสร้างสารอนุมูลอิสระที่ไปทำลาย ดี เอ็น เอ แล้วเซลล์ที่เสียหายเนี่ย จากการถูกทำลายเนี่ยนั่นแหละจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ นี่ ถัดมายังมีเรื่องของการเพิ่มการอักเสบด้วย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็จะเข้าไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย ซึ่งถ้าอักเสบเรื่อยๆเนี่ยก็เรียกว่าเรื้อรังแล้วล่ะ เมื่อไหร่ที่เรื้อรังนั่นจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มแนวโน้มการเกิดมะเร็งเต้านม แล้วความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสำหรับผู้หญิงที่ดื่มที่ดื่มเอาว่าสามแก้วต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะซึ่งถ้าคนที่ดื่มจริงๆเนี่ยคงจะเกินอยู่แล้วล่ะ ก็จะมีความเสี่ยงมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่ไม่ดื่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นจากนั้น นับเป็นเป็นกรัมเลย สิบ กรัมต่อวัน มากขึ้นเท่าไหร่ก็เพิ่มขึ้นทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาก็เลยแนะนำด้วยนะฮะบอกว่า คนที่อยากจะจะไปดื่มไปสังสรรค์เนี่ยคือเขาแนะนำว่า ควรจำกัด จำกัดไม่เกินหนึ่งแก้วต่อวัน ซึ่งผมก็สรุปต่อไปซึ่งว่าเป็นไปไม่ได้แหละ <laughs> คุณจะไปดื่มแล้วแก้วเดียวแล้วกลับเนี่ยถูกไหมฮะเออแต่ว่าคุณหมอไงเวลาข้อมูลจากคุณหมอเขาก็ต้องแนะนำอย่างนี้แหละฮะว่าเอาละแก้วเดียวนะแก้วเดียวกลับละนะจะได้ดีต่อสุขภาพแต่บอกทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็ไม่ดื่มไงนะไม่ดื่มแล้วเราก็ปรับพฤติกรรมอันอื่นร่วมด้วยเพื่อได้ลดความเสี่ยงเรื่องของการเกิดโรคมะเร็งนะเอาเป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ